พี่น้องที่รัก วันนี้เรามาศึกษาบทเรียนหัวข้อ ทำไมคริสเตียนต้องสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจ การสะสมพระดำรัสของพระเจ้า หรือการศึกษาพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้ง และนำมาใคร่ครวญในใจ เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่เข้มแข็งและเกิดผล เพราะพระดำรัสของพระเจ้าคือ อาหารฝ่ายวิญญาณ และเครื่องมือนำทางที่พระองค์ประทานให้เรา มาดูประเด็นสำคัญ และเหตุผลที่ต้องสะสมพระดำรัสไว้ในใจ 1. เพื่อป้องกันจากการทำบาป เป็นเกราะป้องกันฝ่ายวิญญาณได้อย่างดี การจดจำและใคร่ครวญพระวจนะ ช่วยให้เรามีเกราะป้องกันเมื่อถูกทดลอง หรือเผชิญกับการล่อลวง เพราะพระคำจะเตือนใจ และช่วยให้เราเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ช่วยให้เกิดการยับยั้งชั่งใจ เป็นตัวช่วยให้เราสามารถที่จะเอาชนะตนเอง พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยนำพระคำที่เราสะสมไว้ในใจมาตักเตือนในจิตสามัญสำนึกของเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่ 19 ข้อ 11 ข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ หากเราจะตีความหมายก็น่าจะตรงตามตัวอักษร เมื่อเราสะสมไว้ในใจเล็งถึง เรามีความเข้าใจและตระหนักดีว่า อะไรควรพูด อะไรควรทำ เพื่อไม่ให้เราพลาดไปทำบาปต่อพระเจ้า 2. เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต เป็นดั่งแสงอาทิตย์และโคมไฟ ในโลกที่เต็มไปด้วยความสับสนและทางเลือกมากมาย พระคำของพระเจ้าเป็นแหล่งของสติปัญญา และเป็นแสงสว่างที่ช่วยให้เรามองเห็นทางที่ควรเดิน และตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง เชื่อว่าพี่น้องหลายๆ คนคงมีประสบการณ์กันมาบ้าง ไม่มากก็น้อย ในพระธรรมสดุดีบทที่ 19 ข้อ 105 พระดำรัสของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ เป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ เราสามารถใช้ความรู้หรือความคิดของพระเจ้า เป็นเครื่องช่วยให้เราตัดสินใจในการดำเนินชีวิต ทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง 3. เพื่อให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ พระวจนะเป็นอาหาร พระคัมภีร์เปรียบเหมือนน้ำนม และอาหารแข็งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา การที่เราได้รับพระคำอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีวุฒิภาวะทางความเชื่อ และมีความเข้าใจในพระลักษณะของพระเจ้ามากขึ้น อาเมน ในพระธรรม 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 2 และเหมือนทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ เพื่อพวกท่านจะได้เจริญขึ้นถึงความรอด และใน 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 16 ถึง 17 พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสั่งสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไข และการฝึกฝนในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถ และได้รับการเตรียมพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 1 ข้อ 23 จงมาสนใจในคำตักเตือนของเรา นี่แน่ เราจะเทความคิดของเราให้เจ้า เราจะให้ถ้อยคำของเราแจ้งแก่เจ้า พี่น้องที่รัก พระเจ้าเรียกเรามาสนใจในพระวจนะของพระองค์ พระองค์รู้ดีว่า ขืนเรายังดื้อรั้นใช้ความคิดของเราเอง เราพลาดเป้าแน่นอน ดังนั้นพระองค์จึงให้เรามาใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ เรียนรู้การดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ผ่านพระวจนะของพระองค์ ขอหนุนใจให้คริสเตียนทุกท่าน เริ่มให้ความสำคัญกับการอ่านและศึกษาพระคัมภีร์ 1. จัดสรรเวลา กำหนดเวลาในแต่ละวันเพื่ออยู่กับพระคำอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่อ่านผ่านๆ แต่ให้ใคร่ครวญและอธิษฐานด้วย 2. เริ่มจากน้อยไปหามาก หากไม่เคยอ่านเลย ลองเริ่มจากพระกิตติคุณ เช่น มัทธิว มาระโก ลูกา ยอห์น หรือสดุดีสักบทก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น 3. ท่องจำข้อพระคัมภีร์ เลือกข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจหรือให้สติปัญญา แล้วท่องจำเพื่อให้พระคำนั้นฝังอยู่ในใจจริงๆ ทำตามสดุดีบทที่ 19 ข้อ 11 4. นำไปใช้ ถามตัวเองว่า พระคำตอนนี้บอกอะไรกับฉัน และฉันจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เพราะการทำตามพระคำคือการเชื่อฟังที่แท้จริง ดังนั้นคริสเตียนที่ดี อย่าปล่อยให้พระคัมภีร์เป็นเพียงหนังสือประดับหิ้ง แต่จงเป็นคู่มือชีวิตที่เราเปิดอ่านและพึ่งพาในทุกวัน เพื่อชีวิตคริสเตียนที่มีชัยชนะและเกิดผล อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ